ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์กันด้วยนะคะ เทคไท หินดาวตก หรือสะเก็ดดาว หินแห่งพลังงานจักรวาล และความโชคดี หินสะเก็ดดาวมีชื่อภาษาไทยที่หลากหลาย อย่างเช่น หินอุลกะมณี หินแก้วข้าว หินคดปวก หินจันทคราส หินแก้วดำ หินหยดน้ำฟ้า หินมณีหยาดฟ้า มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเทคไทที่มาจากคำว่าเทคโตสในภาษากรีกที่แปลว่าหลอมละลาย หินสะเก็ดดาวหรือเทคไทนั้น เป็นหินเนื้อแก้ว มีสีเข้ม ลักษณะขรุขระ และมีขนาดรูปร่างที่ต่างกัน เกิดขึ้นเนื่องจาก หินดินทรายบนเปลือกโลก ถูกลูกโอกาบาตตกลงมากระทบพื้นโลก ด้วยแรงดันที่สูงและความร้อนที่สูง จึงส่งผลให้หินดินทรายบริเวณนั้น เกิดความร้อนจัดจนหลอมตัวอย่างรวดเร็ว และพุ่งกระเซ็นขึ้นไปบนอากาศตามแรงกระแทก และเกิดการเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็ว จนทำให้มีลักษณะเป็นเนื้อแก้ว และมีรูปร่างที่หลากหลาย ส่วนใหญ่ประกอบด้วยแร่ซิลิกา มีลักษณะเป็นเนื้อแก้วโปร่งแสง เมื่อเวลาถูกแสงไฟบางส่วนจะทะลุผ่านไฟ ส่วนประกอบของสะเก็ดดาว จะเป็นแร่ซิลิกาอยู่ที่ 68-80% แร่อลูมินา 10-16% ออกไซด์ของเหล็ก แคลเซียม โซเดียม โพแทสเซียม และธาตุอื่นที่ผสมอยู่เล็กน้อย และมีค่าความแข็งอยู่ที่ 5.5-6.5 โมสเกล หินดาวตกหรือสะเก็ดดาวนั้น จะมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับธาตุมลทินที่เจือปนในบริเวณหินดินทรายดังกล่าวที่เกิดขึ้นจากการหลอมละลาย สีของเทคไทนั้นมีตั้งแต่สีขาว สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว จนถึงสีเขียวเข้ม รวมไปถึงสีดำ ภายในผลึกของสะเก็ดดาวจะมีมลทินเป็นฟองอากาศ โดยหินสีเขียวจะมีชื่อเรียกว่ามอนดาไวท์เป็นหินที่มีชื่อเสียงเนื่องจากหายากและมีความสวยงามมาก มอนดาไวท์เป็นสะเก็ดดาวสีเขียวที่ตกที่ประเทศเช็กโกสโลวาเกีย โดยตกเมื่อประมาณ 14.7 ล้านปีก่อน สะเก็ดดาวนั้นจะมีรูปทรงที่หลากหลาย เช่น รูปทรงหยดน้ำ รูปทรงแป้น รูปทรงดัมเบล รูปทรงวงกลม และรูปทรงวงรี ไปจนถึงรูปทรงอื่นๆ ขึ้นอยู่กับการกระเซ็นของของเหลวณขณะนั้น สำหรับด้านความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าสะเก็ดดาว หรือหินอุลกะมณี สามารถป้องกันอัคคีภัยในบ้านได้ ช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ทูตผีปีศาจ ถือเป็นวัตถุที่มีพลังงานสะสมอยู่มากมายมหาศาล เนื่องจากมีพลังงานที่สะสมมาจากนอกโลก และได้รับการหลอมละลายกับหินดินทรายและธาตุต่างๆบนเปลือกโลกไว้ และเนื่องจากพลังงานที่มีอยู่มาก จึงสามารถทำลายพลังงานเชิงลบได้ ถือเป็นสุดยอดแห่งอัญมณีทั้งปวง เนื่องจากจะช่วยขจัดพลังอัญมณีที่ให้โทษ และช่วยเสริมพลังงานด้านดีในอัญมณีทั้งปวง ทางภาคเหนือจะนิยมเก็บเอาไว้ในยุ้งฉาง โดยเชื่อว่าจะทำให้พืชพันธุ์ให้ผลผลิตที่ดี และให้โชคทางการค้าขาย โดยเรียกว่าแก้วข้าว เชื่อว่าจะบันดาลสิ่งดีๆให้กับผู้ที่ได้ครอบครอง ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเจริญขึ้นและดีขึ้นได้ ช่วยเสริมเสน่ห์ทำให้ผู้อื่นรักใคร่ และช่วยทำให้ร้ายกลับกลายเป็นดี ช่วยเพิ่มพลังงานออร่าในตัวคุณ และขจัดสิ่งชั่วร้าย นอกจากนั้นแล้วยังเหมาะสำหรับการนั่งสมาธิและการเข้าฌานเพื่อยกระดับจิต และช่วยให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่าสำหรับด้านการรักษาสะเก็ดดาว จะช่วยให้ผู้ป่วยนั้นฟื้นฟูจากอาการเจ็บป่วยขึ้นมาได้